สวัสดีค่ะ ปูนอร์เวย์นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะ นาข้าวนะคะของที่นอร์เวย์นะคะ นั่นเองเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็จะบอกได้เลยนะคะว่านาข้าวของเขานะคะ ก็เหมือนที่บ้านเรานะคะ เพียงแค่คนละสะคนละสายพันธุ์นั่นเองทุกคนเนาะที่นี่เขาจะเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า corn นะคะ ส่วนภาษา norsk ก็จะเรียกว่า korn นะคะ นั่นเองเนาะ ก็ปูก็ได้สอบถามนะคะ สามีมาแล้วนะคะว่า อ่า corn เนี่ยคือมันมีกี่สายพันธุ์นะคะ ก็ได้คำตอบมาว่ามีสี่สายพันธุ์นะคะ นั่นเองทุกคนเนาะแต่วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะ ไปชมนะคะแค่สองสายพันธุ์นั่นเองนะคะ เพราะว่าปูผ่านมานะคะ ก็เห็นอยู่แถวนี้นะคะ มีให้ให้ให้ดูอะค่ะ ที่เห็นก็คือมีสองสายพันธุ์นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปกันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะให้ชมวิวนะคะ กับบรรยากาศไปด้วยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เพื่อนบ้านปูก็รู้จักเขานะคะ แล้วก็อีกหลังโน้นสีขาวปูก็รู้จักเขานะคะ ก็สนิทสนมกันนะคะ เป็นอย่างดีทุกคนนะคะ ก็เห็นบรรยากาศนะคะ แบบกำลังเขียวชอุ่มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นั่นเองทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะเห็นเป็นพื้นที่กว้างๆก็คือว่าเขาปลูกหญ้านะคะ เอาไว้ให้วัวนะคะ กินนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเป็นอาหารของวัวนะคะ ก็ดูนะคะว่า <laughs> สามีเดินผ่าน <laughs> สามีกับลูกชายเอาของไปทิ้งนะคะ ทุกคน ก็น้องวัวก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ทุกคนค่ะ น้องวัวจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็ถึงเวลานะคะเขาก็ออกไปหากินนะคะค่ำเขาก็กลับมานะคะ ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรบ้านของเขานั่นเองเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศตอนนี้กำลังดีทุกคนนะคะ บรรยากาศรอบข้างกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงนะจ๊ะเราก็จะถึงแล้วนะคะ อ่าตรงนาข้าวแล้วนะคะ มาถึงแล้วทุกคนนะคะ เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ นาข้าวนั่นเองเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้าวสาลีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่มีรวงนะคะ ที่ใหญ่มากๆนะคะ นี่แหละทุกคนข้าวสาลีก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นั่นเองเนาะปูก็ถามนะคะ ถามสามีว่าเขาเอา อ่าข้าวสาลีเนี่ยไปทำอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดูกว้างๆเลยนะคะ เวลาที่เขาปลูกอะค่ะเขาจะปลูกจำนวนเยอะมากนะคะ ทุกคนแล้วก็สวยนะคะ ทุกคนค่ะใช้วิธีนะคะการหว่านแห้งนะคะ นั่นเองเนาะก็คือข้าวสาลีน่ะจะไม่ จะไม่แบบว่าอ่าชอบน้ำเยอะนะคะ ทุกคนค่ะก็จะปลูกแบบหว่านแห้งกันไปได้เลยทีเดียวนะคะ นั่นเองเนาะ นี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่แบบว่ารวงใหญ่นะคะ ทุกคนปูก็ไม่รู้นะคะว่าชื่อเขาชื่ออะไรเนาะแต่นะคะปูก็ พยายามที่จะถามสามีเนาะสามีเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เพราะเขาไม่ใช่ชาวนานะคะ เขาเป็นชาวสวนนั่นเองทุกคนนะคะ แต่เขาบอกปูว่ามีประมาณสี่สายพันธุ์เท่านั้นนะคะ ข้าวสาลีเนี่ยอันนี้คือเป็นพันธุ์ที่รวงใหญ่นะคะ นั่นเองเนาะจากนะคะเดินจากตรงนี้ไปเนาะปูก็จะพาไปดูอีกพันหนึ่งนะคะ ที่ปูเห็นนะคะ อยู่ข้างทางนั่นเองเนาะทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนาข้าวนะคะ ร่มรื่นนะคะ ทุกคนร่มรื่นมากๆเลยนะคะ น่าอยู่นะคะ คนส่วนมากถ้าทำอ่านเขาเรียกว่าถ้าทำข้าวสาลีหรือว่าเลี้ยงวัวเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ ตามชนบทนะคะ ก็จะปลูกบ้านไว้นะคะ ในที่เดียวกันนะคะ เพื่อเป็นการที่แบบว่าไม่ต้องเสียเวลานะคะ เที่ยวไปเที่ยวมานะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ที่นี่กันเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบข้างนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ แกกำลังกลับมานะคะ เพื่อนบ้าน ให้ดูบรรยากาศสวยงามนะคะ บรรยากาศดีดีนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ หลังจากชมตรงนี้แล้วนะคะ ปูก็จะพาทุกคนนะคะ ไปต่อนั่นเองทุกคนนะคะ เราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรวงที่แบบใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ พันธุ์ที่เป็นรวงเล็กนะคะ เดินทางกันต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ พันธุ์ที่มีรวงเล็กๆนั่นเองทุกคนเนาะเมื่อกี้นี่ หลบนะคะรถ รถไถอะค่ะคันใหญ่มากเลย หลบแทบไม่ทันนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็มาแบบว่าเร็วมากเนาะ ก็ประมาณนะคะปูคิดเองนะ ประมาณห้ากิโลเมตรนะคะ จากตรงนี้ไปถึงจุดนั้นนะคะ นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ไปกันต่อเนาะ ทุกคนเห็นไหมน้องวัวนะคะนั่นน่ะตัวสีขาวๆนะ อ๋อเขาลงไปเล่นน้ำด้วยทุกคน นะคะอยู่ในหนองน้ำนะคะนั่นน่ะ เออถ้าเป็นบ้านเราเขาก็จะเรียกบวกนะคะทุกคนค่ะ <laughs> สงสัยจะลงไปดื่มน้ำนะคะนั่นเองเนาะ ฝั่งกันนี้นะคะกินหญ้ากันอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะคะโน่นนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะ มี นะคะไอเขาเรียกว่าอะไรลวดแล้วก็ อ่า เป็นเส้นที่แบบว่าไฟฟ้านะคะกันไม่ให้น้องวัวออกมาด้านนอกนะคะนั่นเองเนาะ นะคะ ฝั่งโน้นนะคะน้องวัวเล่น <laughs> กินหญ้ากันนะคะกินหญ้ากันอยู่ฝั่งโน้นเขาเห็นปูมาเขาก็จะสงสัยนะคะว่าใครมาวะนะคะเขาก็จะยืนดูกันนะคะนั่นเองเนาะ <laughs> ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปกันต่อนะจ๊ะยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึง ว้าวถึงกันแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อนนะจ๊ะบรรยากาศก็ดีดีนะคะทุกคน ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เจอบรรยากาศก่อนเนาะแล้วค่อยดู ข้าวนะคะ อันนี้ข้าวนะคะจะเป็นพันธุ์เล็กนะคะทุกคนจะให้เปรียบเทียบเลยนะคะดูหน้าตาแบบว่าไม่เหมือนกันเลยนะจ๊ะแต่ก็เป็นข้าวสาลีเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยนะจ๊ะบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะมีการตากผ้าด้านด้านนอกเหมือนสไตล์นะคะต่างจังหวัดบ้านเราเลยนะคะนั่นเองเนาะ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะคะ วันนี้นะคะแดดก็จะแบบว่าดับๆติดๆนะคะบ้างเนาะ ท้องฟ้าก็ดูสวยงามนะคะนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันชัดๆนะคะว่าข้าวสาลีนะคะ เป็นยังไงนะจ๊ะนั่นเองเนาะ นี่ก็เป็นข้าวสาลีนะคะแต่อันนี้จะเป็นพันธุ์เล็กนะคะทุกคน นะคะแล้วก็ประโยชน์ของมันนะคะก็คือใช้ทำขนมปังนั่นเองทุกคนนะคะแล้วก็ปูก็ถามสามีนะคะว่านอกจากจะใช้ทำขนมปังแล้วคนที่นี่เขานิยมใช้ทำอะไรนะคะก็คือสามารถนะคะเก็บไว้นะคะให้สัตว์นะคะกินได้นะคะอย่างเช่นน้องวัวนะคะเป็นต้นนะคะก็คือเขาจะทำการนะคะเอานะคะข้าวสาลีนะคะไปรวมๆกันนะคะกับสายพันธุ์อื่นนะคะแล้วก็เป็นอาหารของน้องวัวนะคะก็จะเป็นอาหารนะคะที่ดีนะคะมีประโยชน์ ต่อน้องวัวนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปูก็ให้ทุกท่านนะคะดูรอบๆนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหม ถ้าชอบนะคะ ปูก็ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ คลิปต่อไปเนาะ ปูก็ขอขอบนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ช่องของปูก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ เพิ่งจะเริ่มทำนะคะ นั่นเองเนาะ ปูก็ขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องลากันไปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ทุกๆวันนะคะ นั่นเองเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ โชคดีนะคะ โชคดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ